ก็มาเจอลูกบอลแดงแรงฤทธิ์ใน part ที่หนึ่งที่สอง ตอนนี้คือจะเป็น part ที่สามแล้วนะคะ กับบอลแดงแรงฤทธิ์ของเรา อืม ไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนสีลูกบอลได้หรือยังนะ แต่ก็ขอบอลแดงไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้คือเรามา episode ที่สองกับด่านที่เท่าไหร่นะ สิบหก ใช่ เรามาด่านที่สิบหกกันแล้วทุกคน ตอนนี้เหมือนจะเข้ามาในดงป่าผาไพฮะ ดงป่าพงไพรนะคะ <laughs> เป็นน่าจะแบบน่าจะอยู่ในป่าเนาะ อืม ป่าไม้ โอ้ มาแต่ไหนเนี่ยเรา โอ้ อย่าไปตัดไม้ทำลายป่านะเลื่อยไฟฟ้าเนี่ย ดูตัดโพรงไม้จนเป็นรูหมดแล้วน่ะ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีรู้ไหม นี่มีสายน้ำลำธาร เออ แบบนี้ก็ อุ๊ย ดูง่ายเหมือนกันนะที่เป็นไม้ เป็นต้นไม้อย่างเงี้ย เออ สวยดี เจริญหูเจริญตาไปอีกแบบ โอ๊ย โธ่เว้ย โอ๊ย ตายเลย เราต้องเหยียบ โอ๊ะ เหยียบหัวเขาดิ เหยียบไม่ถูกเลย เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะวางมือไปหลายวันแล้ว โอ้ นี่ เอ้า ทำไมอย่างนี้ได้อะ ไม่ได้เหยียบหัวนะ แค่แบบเฉียวๆ เด้ ได้แล้ว แล้วก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาที่ดูอยู่นะตอนนี้ก็อย่าเพิ่งกดไปไหนนะคะ ดูกันก่อนเป็นกำลังใจกันก่อนนะคะ เรียนรู้กันไปแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ช่องเล็กๆ ช่องที่เพิ่งเปิดสนับสนุนกันด้วยนะ ขอขายของนิดนึง <laughs> อืม มา เอาแล้วเราจะขึ้นไปบนนั้นยังไงอะ มีปุ่มนี้ด้วยเหรอ อ๋อ น่าจะนี่กระโดดขึ้นตอไม้ถึงนะเนี่ย มันไม่น่าจะถึง อ๋อ ถึงด้วย โอเค ถึง โอ้ เหมือนจะมีสไลเดอร์นะ ว้าว อุ๊ย เราชนเขาแล้วเขาตกน้ำ เราได้เหรียญไหมเนี่ย แล้วมีเลื่อยไฟฟ้าด้วย แล้วมีดาวตรงนั้น แล้ว แล้วท่อนไม้บนนู้นเราจะไปเอายังไงเนี่ย เราจะ โอ้ โอ้ เราจะขึ้นมายังไงอะ แล้วเราจะ อ๋อ เพราะว่าตรงนู้นมันสูง เราต้อง อ๋อ อย่างนี้ได้ ชน เออ เออ โดนเลื่อยไฟฟ้าพังเลย แล้วเราก็ไม่ได้ ขอฆ่าตัวตายเลยแล้วกัน <laughs> ยังไง อ้าว อันนี้ไม่ได้ฆ่านะ แต่เราโดดหนีเขาไม่พ้น โอ้ เราไปไม่ได้ด้วย แล้วก็ต้องเดินหน้าอย่างเดียว โอเค แล้วเราต้องรอจังหวะให้ไอ้เลื่อยไฟฟ้าเนี่ย มันมาอยู่ใต้ต้นไม้นะ แล้วค่อยเอาท่อนไม้นั้นลงมา แล้วเราก็ต้องรีบเลย รีบเลย รีบเดียว รีบ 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 เร็ว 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 แล้วเราก็ต้องรีบกะ โอ้เริ่มใหม่เลยทีเดียวเชียวแหละ คือตายแล้วเริ่มใหม่เลย เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ โอเค แล้วก็ขอเปลี่ยนลูกบอลเหลืองไปเลยแล้วกัน กลายกลายเป็นลูกบอลเหลืองไปแล้วนะคะ ลูกบอลเหลืองคืออะไร Yellow <laughs> Yellow คือลูกบอลสีเหลืองของเราดูตาบ้องแบ๊วของเขาสิ สีเหลืองนี่ก็ อืม มองเข้ากับบรรยากาศป่าพงไพรอยู่เหมือนกันนะ อืม ยะ เอ๊ะ ฮะ <laughs> เอ้า เราต้องมาเจอเขาอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย เอ้า ตก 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 โอ้ นึกว่าจะตก ไม่ตกแฮะ เมื่อกี้ปลดล็อก เออ อ้าว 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 ไม่ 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 โอ้ โอ้ เบรก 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 เป็นลูกบอลที่เบรกไม่มีเบรกแตก เดี๋ยวอย่าพึ่งมา อย่าพึ่งมา โอ้ ได้ได้ ไปเลย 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 เราก็ต้องถอยลูกบอลมา นิดนึงนะ นิดนึง นิดนึง แล้วก็ต้องรีบ เย่ ฮ่า ดูน้องทำปากจู๋แล้วแบบตกใจ อุ้ยนี่จังหวะ นี่ต้องจังหวะ นี่ต้องจังหวะดีๆ โอเคได้ โอ้ โอ้ ไม่เลย แล้วตอนนี้เรา อุ้ยไม่ได้ ดาวกลับไปเอาดาว กลับไปเอาดาว กลับไปเอาดาว โอเค โอเค ตอนนี้คือ อุ๊ หน้าจอสัมผัสนี่คือแบบ ถ้าเป็นปุ่มเนาะ ก็คือปุ่มพังอะ <laughs> กระดาษหน้าจอสัมผัสก็คือกดอย่างแรง ไม่รู้จะแรงทำไม ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งๆที่เบาๆมันก็ได้ <laughs> แต่มันไม่สะใจ มันต้องคนแรงๆ เออ คือหน้าจอโทรศัพท์วินนี่จะ จะแตกไหมเนี่ย กดแรงขนาดนี้ ผ่อนคลายมือกันหน่อย โอเค โอเค เดี๋ยวบนนั้นเราจะไปเอายังไงอะ วิแย่เลย มันต้องกระโดดตรงนี้มาเอาดาวตรงนี้ก่อน แต่เราลงมาก่อนไง โอ้ ก็ปล่อยไป โอ้ เราตายพอดี เออ อันนี้คือตั้งใจตายเพื่อจะมาเอาดาวดวงนี้นะคะ เออ นี่ต้องเอาดาวก่อนนะ อีนี่เราเหยียบหัวเขาแล้วหนึ่งครั้ง เราก็เย้ ทำไมมันไม่ได้อย่างนี้บ่อยๆนะ เฮ้ย เออ หืม หาพวก เออ อย่างนี้สิ ขึ้นไปเอาดาวตัวนี้แล้วก็ขึ้นไปหาตัวนู้น หาเพื่อน โดด ถึงไหมเนี่ย เราไม่เห็นลูกบอลสีเหลืองเราด้วย <laughs> อุ๊ย เอ้า มีปุ่มตรงนี้เหรอ ก็ว่าอยู่ หาปุ่มอยู่ตรงไหน ถ้าไม่โดดสูงไปนี่จะเจอไหมเนี่ย เฮ้ย อันนี้ต้องรอจังหวะว่ะ คือต้องรอ เออ จังหวะ pattern pattern จังหวะ โอเค เราก็ต้องรอให้นี่ออกไปสุดก่อน เราก็โดดมานี่ แล้วนี่ให้ไปสุดก่อน ถอยมาแล้วก็โดดขึ้นไปนู่น อุ้ย ได้แต่ว่าต้องรอนู่นก่อน โอเค ได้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  เกือบไปแล้วเรา จุ่ม เอ้า แล้วเรากลับมาทำไม โอ้ ไม่เข้าใจเลย อุตส่าห์ผ่านไปแล้ว คือรอบเนี้ยมันจะไม่เหมือนรอบก่อนไง <laughs> มัน มันจะไม่ได้ค่ะ โอเคได้ เฮ้ย ลูกไม้อยู่ ไม้อยู่นี่ ขึ้นมาได้ไหม ขึ้นได้ เราต้องเอาไปก่อน เอาไปทำไมไม่รู้ แต่เราต้องเอาไป เพื่อเป็นการที่จะไม่เสียเวลานะคะ เราก็ต้องพกไปเลย ใช่ อย่างนั้น โอ้ นี่ไง ใช้หนีบน้องไปเลย นี่ไง ใช้ปีนนี่ไง เฮ้ย มีปุ่ม อ๋อ แล้วมันจะเลื่อนกลับมานะ เอา เอา ลงมาทำไมแล้ว กลับไป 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 เออ ไต่กลับไป โดด จุ๊บ โอเค ได้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งผ่าน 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 เย่ เดี๋ยวจะไม่ได้เหรียญทองนะ เราต้องเก็บเหรียญทองให้ได้ทุกด่านทุกแมป แต่ เออ โอ้ย เอ้ย นี่มันไม้กระดก แมปแรกเราไม่ได้เหรียญทองอยู่ อู้ กี่ช่องนะ กี่ด่านนะ เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บแล้วกันนะ เอาตาย นินจา <laughs> ปลดล็อกนินจาเฉยเลย โอ้ ไม่ เฮ้ย เออ นี่มันยากนะไอตัวเนี้ย มันต้องสองรอบอะ อ่ะ ขึ้นไป ไม้กระดก ขึ้นไปหาไม้กระดก เราต้องรอ โอ้ย เบรก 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 เย้ ผ่าน ตัวนี้หนูจะตายอีกรอบเนี่ย โอเคได้ นี่ไง เดี๋ยว ไอ้บนนู้นเราจะขึ้นไปเอายังไงอะ ฮะ ฮะ เราขึ้นไม่ได้นะเนี่ย อ้าว จะไม่ได้ฆ่าตัวตายอีกเหรอ โอเค <laughs> เออ เราลืมโดดไปเอาดาวดิ เราก็มามุ่งฆ่าเขาก่อนเลยอะ เออ โย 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 นี่เห็นไหมล่ะ คิดจะทำบาปปุ๊บ เราก็เจ็บตัวปั๊บเลย มันไม่ดีนะ เฮ้ย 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 ถึงไหมเนี่ย ถึงไหม ไม่ถึง ต้องรอจังหวะ โอเค มาเริ่มตรงนี้ใหม่ โอเค ได้ดาว แล้วก็ เออ เหยียบหัวไป เดี๋ยวรอจังหวะนะ รอให้เขาออกมาสุด เดี๋ยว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 ไม่ได้นะเนี่ย ไม่ได้นะเนี่ย ไม่ได้ โอเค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 เอ้ยเบรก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 อู้ อ้าว เอออึ๊บ เฮ้ย เป็นไปได้ เหมาะเจาะมาก แจ๋ว แจ๋วไปเลย เฮ้ย เอ้า เราด่านที่ ยี่สิบสองแล้วเหรอ เฮ้ย เร็วมาก เฮ้ย ทำไม เล่นมันเร็วขนาดนี้อ่ะ เฮ้ย เก่งไปไหมเนี่ยเรา <laughs> อ๋อ อย่าว่ากัน เออ เกมแค่นี้ก็เก่งอะพี่ โอ้ใคร ใครก็ทำได้ โอเค เนาะ อืม วันนี้ขอ ตอบแทนใครบางคนที่มีความคิดอย่างนี้นะ <laughs> เออ เกมมันจะง่ายก็ง่าย จะยากก็ยากนะ ก็ มาลองเล่นกันได้นะคะ เป็นเกมเก่าที่เราจะเล่นกันกับช่องวินนี่ในวันนี้นะคะ กับเกมนี้ละกัน แล้วก็ฝากข่าวถึงใครที่ เอ่อ น้องเนาะ จำได้นะ ไม่ลืมนะคะ คือน้องขอให้มาเล่นเกม หนึ่งคือโหลดมาแล้วแหละค่ะ โหลดมาแล้วเนาะ แล้วก็รออยู่ว่ารอโอกาสจะเล่น คือรอโอกาส มัน มันต้องมี มันต้องมีอารมณ์ มันต้องมีแบบอารมณ์ร่วมในเกม ก็คือ อ่า สะสมอารมณ์ ที่อยากเล่นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจกันไปนะคะ สำหรับใครที่ขอให้เล่นเกมนู่นนี่นั่นมานะคะ ไม่เล่นสักทีเบื่อและเลิกติดตาม ไม่ติดตามกันต่อไปนะคะ <laughs> ยังอยู่อยู่นะ อยู่อยู่ใช่ไหม น้อง <coughs> โอเค มา อึ๊บ นี่ตาย แล้วก็ กดปุ่ม อันนี้ปุ่มมันเลื่อนได้นะ เราต้องรีบ เราต้องเอาเวลา เอา one two เดี๋ยวเขาใช้เวลานานไหมเนี่ย ติด ติด อ๋อมีเวลาบอกอยู่ ทัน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  โอ้ ทันยังไงก็ทัน โอ้ ลืมโดด ยัดลู โดดก่อนนะ ปลาเหยียบ เหยียบ เหยียบกล่องสี่เหลี่ยมไป อ่ะรอ ทำไมเขาถึงมีไฮเทคแบบปุ่มอะไร เอ้า ไม่ทัน ก็ว่าอยู่ เอา one two three four ติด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 อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เออ ไปเลย ไป อุ้ย เบรกมันจะไม่มีเอา ตายแล้ว เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เป็นแบบขั้นเลื่อนเหรอ ต้องยิบไปเหยียบเขาก่อนนะ เปิดประตูก่อน โอ้ย ประตูนี้ก็มีเวลาด้วย เดี๋ยว เราเขาเปิดให้สุดก่อนแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งลงไป วิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งติดดิ เอาอย่าโดดขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอ มันไม่ทันละ ขอมาปุ่มใหม่ ปุ่มใหม่ เอามาให้ทันเร็ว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 ให้ไวเลยพวก ให้ไวเลยพวก อย่ากระเด้งกระดอน โอเคผ่าน เย้ เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวอย่าเพิ่งกระทืบกัน ไอ้ โพกผ้าโพกแดง ผ้าโพกแดงมาจะดึงผ้าออกจากหัวให้นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ มา เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนนี้นะ แล้วก็ให้มันไม้กระดก แล้วเราก็โดดขึ้นไปบนนู้น อู้ นึกว่าจะไม่ถึงนะ แล้วก็ขึ้นมา โอ้ อยู่ไหนเรา <laughs> หาตัวเองไม่เจอ โอ้ เรากลัวว่าจะไม่ถึง อึ๊บ โอเคได้ ข้าง มีข้างล่างเขาเล่นอะไรกันสามคนนั่นน่ะ โอ้ย ข้างบนก็มีนะ นี่ โอ้ มีปุ่ม อ๋อ ปุ่มเปิดเลื่อย อ๋อ เราไม่ต้องไป ฆ่าเขาเองนะ โอเค เรามีเลื่อย แต่ว่าเราไปกดปุ่มให้มันปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย งั้นเราต้องมาเจอเลื่อยสินะ ก็ยังดีกว่าสามตัวนั้นนะ โอ้ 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 โอเค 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 เดี๋ยวไปเอาดาวก่อน เอา โดดไม่ถึงดาวด้วย โอ้ จะอยู่ไป จะ จะอยู่บนไอ้ ขั้นบันไดนั่นน่ะ อยู่ไม่ได้อ่ะ <laughs> โอ้ โอ้ เอา ไม่โดน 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 โอ้ ยังไปชนเขาอีกนะ โอเค นะ ให้ได้ รอบเนี้ย ให้ได้ ยังไงก็จะเอาให้ได้ คอยดูสิ คอยดูสิ คอย โอ้ เดี๋ยว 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 ขอดาวอีกหนึ่ง ขอดาวอีก เดี๋ยว เดี๋ยว โอเคได้ โอ้ มันทำไมไม่ มันทำไมเลยมาอย่างนั้นอะ โอเคได้แล้ว อ้าว รอด สักทีนะ อันนี้อย่าบอกว่ามีเวลาอีกไหมเนี่ย มีเวลาด้วย โอเค เราก็ต้อง เราก็ต้องกดปุ่มนี้ ให้สุด ใช่ไหม เราก็มากดปุ่มนี้ให้สุด เรากระโดดขึ้นไป แล้วก็ โอ้ มัน เรา เรากดยังไม่สุดนี่หว่า เอานี้ก่อนมาให้สุด แล้ว สุดแล้วนะ แล้วก็มาปุ่มนี้ให้สุดเลย เรากระโดดขึ้นไป โอเคได้ โอ้ ไม่ถึงเหรอ ได้แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย โห เกมโกงเราอะ <laughs> เกมมันโกงเรา ดู เนี่ย หน้ามันน่าจะถึงนะ แต่ทำไม โอ้ ได้ แต่ว่า มันไม่ได้แล้ว อืม เอาใหม่ ให้สุด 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 อันนี้กำลังจะถอยนะ ใจเย็นๆพวก โอเคได้ โอ้ วับ เรานึกว่าแต่จะเลยที่ไหนได้กดถอยหลังซะงั้น โอเคนิ่งมาก นิ่งมาก โอ้วแล้วทำไมไม่กระโดดเล่า <laughs> เอา เฮ้ยติดเชือกดิเมื่อกี้เนี่ยโอ้คอติดเชือกไปไม่ถึงโอเค โอเคโดดโอ้มาอย่างนี้แต่แรกก็จบแล้ว โอเค ยี่สิบห้าแล้วนะ เดี๋ยวแล้วข้างบนโอ้มันเป็นนี่เวลาเองไม่ต้องมีปุ่มนะ นึกว่าแต่จะมีปุ่ม อ๋ออันนี้มันกระโดดมาเตะปุ่มให้เรานี่หว่าเมื่อกี้นี่ใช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 ่ อ้าวเหยียบได้ อ่าอันนี้มันขึ้นมาพร้อมกันเลย โอเคไม่ง่ายเออไม่ยากเดี๋ยวแต่จะยากไอตัวนี้แหละโอเคได้ นึกว่าจะไม่ได้โอ้โห เดี๋ยวแล้วเราจะลงไปยังไงอ่ะ อ๋อมีขั้นกลางมีขั้นกลางแต่ขั้นกลางไม่น่าจะรอดนะขั้นขั้นขั้นล่างเลยขั้นล่างเลยขั้นล่างเลย ข้างล่างข้างล่างล่างเลยนะ นี่ได้ จึ๊บเดี๋ยว มากล่อง ปะทะกันหน่อยสิเรานี่ทืบหัวเหยียบไปเลย เดี๋ยวไอ้เขาตัดไม้ครึ่งหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะอุ๊ย ติด ติดตะละลีละลิติดตะละลีละลิติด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  เราไปไม่ได้นะเราต้องไปกดปุ่มตัวนี้เพื่อที่จะเปิดกรงด้านบนแต่ เรามาตัวนี้ได้แต่มันก็ผลักไม้ออกไปอีกอยู่ดีอะ แล้วไงวะเนี่ย มันผลักไม้ไป เดี๋ยว แล้วเราต้องให้ไม้นั่นมันกิ้งไปชนไอ้ปุ่ม ใช่ไหม หรือไม้มันกิ้งกลับมาไหมวะ หรือเราต้องให้ไม้มันกิ้งกลับมาแล้วเราก็มาค้ำมันนี้เปิด ใช่แน่เลยแล้วมันจะกิ้งมาไหมเนี่ยแล้วเราจะขึ้นมาทันไหมระหว่างที่ไม้เออนี่ไงกิ้งมาแล้วกิ้งมาแล้วกิ้งมาแล้วอย่างน้อยให้เลยตรงนี้ตรงมาเลยไม้นี่ไปนิดนึงก็ยังดีแต่มันยากไอ้ตรงนี้แหละตรงที่เราจะควบคุมให้ไอ้ลูกบอลไม่กิ้งไปไหนเนี่ย มาแล้วไม้มาแล้วแล้วเราจะทันไหมเนี่ยทันไหมโอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งมันตื่นเต้นโอ้อย่างนี้ดันไม้หนีเลย โอ้ แล้ว ก็ต้องรอต่อไป เดี๋ยวนะเนี่ยมันมันคุมยากอะ เรากด เรากดกดกดกลับไปกลับมากลับไปกลับมันเนี่ยไม้มันมันลูกบอลมันเลื่อนเองมันไม่อยู่นิ่งๆกดกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้โอ้ มือมือมือเป็นอะไรมือ มือเนี่ย ไปเร็วๆสิพวกเอาไหมเออเดี๋ยวขอมาดันวันนี้แล้วก็กิ้งไปชนนั้นให้มันแรงๆมันจะได้ไปชนท่อนไม้นี่กลับมาเร็วๆเลยนะคะมาชนเอา มันดันกิ้งไปก่อนซะงั้น เอามาเร็วพวก มาเร็วๆๆๆขอดันไว้ แล้วเราก็รีบขึ้นไปดันเพื่อมันจะได้กิ้งกลับมาเร็วๆนะคะ เราจะไม่ต้องไปเสียเวลากับที่จะต้องดันไม้ตรงนู้นนะ โอเค นิ่งๆนะเพื่อน แล้วเราก็ไปดันให้มันสุดแรงแล้วเราก็มาเอาอันนี้เราพยายามมาดันไม้ให้อยู่ตรงนี้ เร็วๆ อย่าเพิ่งไปไหน อยู่โอเค นิ่งๆๆๆๆๆเดี๋ยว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 ระหว่างนี้ได้อยู่นะระหว่างมันยังไม่เอ้ยมันกำลังกิ้งกลับมากำลังกิ้งกลับมาอยู่เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวกำลังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้อยู่อย่าตื่นเต้นสิกลับโอ้นี่ตรงนี้โอเคได้เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเร็วๆดีไม่เร็วๆเร็วๆดีไหมมันไม่ทันโอ้ทัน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 อยู่ทันอยู่โอเคได้ได้ได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคได้แล้วก็ไปดันใหม่อ๋อกว่าจะได้นะเอาซะเหนื่อยเลยโอเคเย้ดีใจเพื่อนนี่หน่อยทุกคน <laughs> โอ้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก <sighs> ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับอุ้ยมีเวลาด้วยเดี๋ยวเราก็ต้องไปให้สุดมันพร้อมกันนะพร้อมกันนะอย่าพึ่งอึ๊บอึ๊บทัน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 มีปุ่มข้างบนเปิดเปิดกรงไขมันมาติดลูกโอ้อะไรเนี่ยโอ้อุ้ยโหนว่ะชิงช้าโหนน่ะทุกคนชิงช้าโหนเดี๋ยวเดิน <laughs> โอ้แล้วมันเริ่มใหม่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยมันมันมันรีบมันรีบมันตื่นเต้นมันตื่นเต้นเป็นสลิเอ้ยเป็นโหนนะนี่เราก็ต้องโดดไปตอนที่มันมาอุ้ยไม่ได้ดาวโหมาโดดตรงนี้แหละใช่อย่างนี้เลยแล้วก็อย่าเพิ่งโดดมันไปก่อนแล้วโอเคมาเอาแล้ว <laughs> ถอยกลับด้วยมีเบรกกลับด้วยนะแล้วโอเคขึ้นสุดโดดเดี๋ยวโอเคขึ้นสุดโดดเย้ฮะเดี๋ยวเฮ้ยเราทำไมตกลงมาทำไมไม่ขึ้นไปบนหนูก่อนนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ยเฮ้ยเราปลดล็อกอีกแล้วหนึ่งสู้อันนี้สู้เฮ้ยแล้วไงเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนน่ะโอเคเราต้องขึ้นไปข้างบนเหรอเรานี่เมื่อกี้เราโดดเหยียบเขาเด้งขึ้นไปได้ใช่ไหมเฮ้ยมันต้องเหยียบเด้งว่ะมันต้องเหยียบหัวเขาเด้งกระดอนขึ้นไปอ่ะหูยากอันนี้ยากมากคือมันเป็นอะไรที่เราขนาดเราจะเหยียบเขาให้เราให้เขาตายเรายังทำทำไม่ได้เลยอ่ะเอาโอเคเราอยู่ข้างบนแล้วตอนนี้เราก็มาเก็บดาวไปก่อนนะเก็บดาวก่อนเก็บดาวก่อนโอเคแล้วเราก็ลงมาเอ้ย เอ้ย เดี๋ยว ถ้าไม่โดดไปกับเขาละ เราต้องอยู่ตรงนี้เรากระโดดเด้งขึ้นไปนะ โห จะ โอ้ ได้ เฮ้ย เฮ้ย แจ๋วอ่ะ อันนี้คือไม่ได้ฝึกนะทุกคน ความสามารถล้วนๆ เชื่อเถอะ จงเชื่อ จงเชื่อ <laughs> เชื่อเถอะนะ เอ้า <laughs> ทำไมไป วิ่งชนเขาตายซะงั้น มาเลย มาเลย นี่ มีปุ่มด้วยนะ ไงเราก็ต้องลงไปเจอไอ้เลื่อยสองอันนี้ โดด อย่างนั้นแหละ โดด อย่างนั้นแหละ เดี๋ยว โดด อ้าว เบรก เบรกไม่อยู่ เราก็ชนไปเลยสิ <laughs> เดี๋ยวขอไปไอ้ โอ้ วิมันเบรกไม่อยู่ โอ้ เราก็รีบไปไงเราอะ ไอเราก็รีบไง เลเวลที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะทุกคน มาถึง อู้ นึกว่าจะจะตาย โอเค โอเค มันไวความเร็วไม่เท่ากันด้วยนะ อ้าว จะได้ไหมเนี่ย โอ้ ได้ นี่เราก็ปลดล็อก easy ไปเลยไงแล้ว เออ เย่ อะไรจะแจ๋วเจ๋งขนาดนั้น เฮ้ย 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 สองตัวเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเราเหลือสอง ชีพ เอ้า เหลือหนึ่งแล้ว ไม่ได้แน่เลยวะ ไงเราก็ไม่ได้อะ เพราะว่ามัน คือถ้าเราตั้งใจอะ มัน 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 มันไม่ได้ เราต้องทำแบบ มาแบบเผลอๆ มาแบบ เนี่ย เห็นไหม คือเราตั้งใจโดด มันก็โดดมา เราต้องกระโดดระหว่างที่เขากิ้งกิ้ง แต่ว่า <chuckles>